ครับ เช้าวันอาทิตย์ นี่นะครับ ที่ตลาดบ้านเต่านอ อำเภอเมืองขอนแก่นนี่นะครับ ครับผมมาถ่ายบรรยากาศ นะฮะ ตอนเช้านะครับ ก็ เป็นตลาดขนาด เล็กนะฮะนะครับ บ้านเต่านอก็ มาเจอพ่อพันธุ์ตัวนี้หล่อมากนะ ฮะสูงยาวใหญ่นะฮะ นี่นะครับ ก็ ถ่ายภาพมาฝากนะไอ้เขาร้องไว้ราคาที่30,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะตัวนี้นะครับ ราคาถือว่ายังต่ำมากนะฮะ นี่นะครับ ก็มีพ่อค้ามาสนใจต่อรองกันหลายรายอยู่ ราคาก็ยังตกลงกันยังไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ผมถ่ายบรรยากาศรอบๆก็ส่วนควาย ก็ เข้ามาพอสมควรนะเข้ามาพอสมควร นะครับก็เพราะตลาดนี้เป็นตลาดขนาดเล็กถึงขนาดกลางๆนะครับ อยู่ตรงบายพาส อำเภอเมืองขอนแก่นนี่นะครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมก็มาแล้วนะคะ เจอเลยนะคะมีทุกอย่างเลยค่ะ
นะครับก็มีพ่อค้านายฮ้อยก็มาสนใจ ต่อรองกันคึกคักอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีวัวเลี้ยงวัวงามเข้ามาหลายตัว นะครับเดี๋ยวผมจะ สอบถามเป็นรายตัวย่อยๆนะฮะละถามราคา เพื่อนในทีนะครับ ครับคลิปนี้ไว้ที่นี่ก่อนขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ